Where shall we New construction options.
โอ้นี่มันลีคูฟาสอย่างนั้นเหรอ
Construction options.
เรคูฟ้าไม่ว่านะ
Construction complete.
ได้ยูริมาสร้างเป็นโซเวียต
มันเป็นเรื่องปกติของลีคูอยู่แล้ว
Building. Unit ready. New construction options.
เอา ค้างว่ะ
พอดีเลยจะได้
Building.
control อย่างอื่นพัง
Construction complete. Unit ready. Building. Machine shop captured. All vehicles will now auto repair. Construction
โอ้ไม่ได้เล่นนานกันนะเนี่ย
ๆใช่
Building. Construction complete. Unit ready.
แต่ธรรมดานะฮะเราเล่นไม่กล่องอยู่แล้วฮะ
ใช่
Unit firepower upgraded. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Insufficient
เล่นยังไงให้เงินหมดวะ
นั่นน่ะเด็
เออให้มาตั้ง30,000โล นี่เปิดแมปเข้าไป
ใครบ้านกลางบ้านกลางใครวะ
Unit ready.
ทำไมอ่ะ
ไม่เปิดแมปอ่ะเด็
Building. Unit ready.
เขาจะเปิดทำไมว่าเขาได้เปิดโลกแล้ว
โอ้ต้องเผื่อเพื่อนเขาบ้างเลย
Building.
น้ำใจมีหรือเปล่าสะกดเป็นไหมคำว่าน้ำใจอ่ะ
Unit ready. New construction options.
สะกดไม่เป็น
Building.
อ้าว
Unit ready.
แตกไปคนหนึ่งละ
Building. Construction complete. Unit ready. Cannot deploy here.
ทำไมทำงั้นน่ะ
Player defeated.
ไม่รู้สิ
Unit ready. Building. Construction complete. Building. On hold. Building. New construction options. Unit ready. New rally point established. Building. Construction complete. Building.
มันก็ออกเร็วเกิน
อะไร
Construction complete.
ใครออกเลย
พี่ล็อก
เอ้าเงินผมมี300,000กว่า
เวอร์ไปละ
เอ้า เดี๋ยวดูคลิป
มี40,000เนี่ยนะ
ดูรถแร่ผมเนี่ย
รุ่นแรกผมเยอะออกล็อกอีก แม่งโม้ยี่หาย
เซ็งมากเลยโดนจับได้ซะแล้ว
มาโดนจับได้ตอนที่บอกให้ดูรถแรกนี่แหละ
<laughs> ตอนแรกเกือบจะเชื่อใช่ไหมล่ะ
ไม่เชื่อนะเพราะมันเงินมันห่างกันไป10 เท่าไม่ค่อยเชื่อนะ
Construction complete. Unit ready. Cannot deploy here.
เออถ้าผมมี40,000ท็อปเป็น60,000นี่จะเชื่ออยู่
Unit ready. Spy plane ready.
นี่เราภูมิใจไหมเนี่ยเราชนะ
ชนะภูมิใจดิเปิดมา3-3อยู่แล้ว ไม่ได้โกงซะหน่อย
Construction complete.
เงินหมดอยู่รอไปสุด
ไม่ผมเอาเปลี่ยนสลับไปออกอโพคาลิปไง พอละไม่เล่นดีกว่า
Building.
ไม่เล่นแร่ดีกว่า พี่ทีมอะไรอ่ะ
โซเวียต
เอารถแร่ไปบุกแม่งเลย
แงกมา
โอ้ยอย่าไปกลัวมันดิมีพี่หมวดไว้ซ้ำอีกคน เอารถแร่ไปกับคีรอฟผมจะเอารถแร่ไปกับคีรอฟโอเค โอ้รถแร่รัวๆเลยตอนนี้
ตามสบาย
ไม่เอาผมหน่อยอ่ะ
ไม่
บอสที่เป็นไง
เราเป็นพันธมิตรแต่จะเอา แร่ไปบุกไม่ได้
ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมเคยทำอะไรแบบนี้มาหลายครั้งแล้วชินแล้ว
Unit ready. Building.
ผมได้ทีมอะไร อ๋อผมได้ยูริว่ะพี่
Unit ready. Building.
Do you have a plan?
Construction complete. Unit ready. Cannot deploy here. Unit ready. Cancel. On hold. Building. Unit ready.
Do you have a plan? Making tracks.
Ready for deployment. Unit ready. Unit firepower upgraded.
As quickly as possible.
Airship
ready. Bearing set.
So it is day of judgment. I cast a deadly
Unit ready.
Kirov reporting. Kirov reporting. Kirov Do you have a plan?
Unit ready.
เนี่ยของจริงเงินมี300,000น่ะ
อะไร
มันค่อยออกคีโลแบบไม่ต้องหยุด
มั่ว
จริง
ใครเขารอเงิน300,000แล้วค่อยออกคีรอบกัน
ผมนี่แหละ
โอ้ งบเท่านั้นแหละที่ทำแบบนี้
เอาก็ผมบอกเขาโพคาลิปก่อนไง
Cannot deploy here. Building. Construction complete. Cannot deploy here. Unit ready. Cannot deploy here. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit ready.
Airship ready. Setting new course.
Ready for deployment.
The instrument.
มันเห็นมันคงตกใจอ่ะ ว่าไอ้เชี่ยมึงเล่นกับกูอย่างนี้เลยเหรอ
มามันก็2-3เนาะมันก็เล่นอย่างเงี้ยนะ ถ้าลอง3-3เนี่ยไม่ได้เล่นอย่างนี้หรอก
ไม่แน่หรอกผมอาจจะได้เล่นก็ได้
Construction complete. Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready. Construction
เอาเมื่อกี้เอาไปขึ้นกองข้างหน้าบ้านผมไปมันถอยไปแล้วเว้ย
ถอยเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้ว ผมกำลังดึงความสนใจให้พี่อยู่
ไม่ต้องดึงนะมัน2-3
Under attack. Unit
เต็มเหนียวไปเลย
Construction complete.
มาแน่มาแน่
Unit lost. Building. Player
<laughs>
Construction complete. Ore miner under attack.
มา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 บุกแม่งเลย
Under attack.
กี่รอบบุกไปเลย
Under attack. Unit ready. Building. Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready. Cannot deploy here. Ore miner under attack. Unit lost.
อ๋อมาดิมาดิฟอร์เทสแล้วไงอ่ะใครกลัวฟอร์เทสแล้วไงอ่ะใครกลัว
Ore miner under attack. Unit ready.
ใครกลัวฟอร์เทสอ่ะใครกลัว
Ore miner under attack. Construction complete. Unit
ฟอร์เทสวิ่งหนีรถแร่เว้ย
Unit ready.
เทพ
เอาดิใครกลัว
Ore miner under attack.
ใครกลัวมาดิ
Ore miner under attack. Ore miner under attack. Our base is under attack. Unit lost.
ใครกลัวฟอร์เทสใครกลัวฟอร์เทสแตกหมดแล้ว
Ore miner under attack. Unit lost.
ฟอร์เทสทางตันแล้วเพื่อน
Unit lost. Unit ready.
อ๋อหนีได้อีกเว้ยรถเล่มันไม่ยอมวิ่งตามที่เราคลิกนะมันชอบพยายามจะเลี้ยวอ่ะ
Unit ready. Ore miner under attack.
พี่หมวดไม่สนเลยพี่หมวดไล่เก็บฐานอย่างเดียว
เดี๋ยวระเบิดใส่เลย
Ore miner under
อย่ามาเก็บฐานผมนี่ผมระเบิดใส่เลยนะผมระเบิดใส่นะ
Unit ready.
นี่แตกแล้วเว้ย
เรืออะไร
Our base is under attack.
อ๋อพลังงาน
You are victorious. Unit ready.
เล่นดุ
New construction options. Building.
มาครับรีโค44ครับ
Building. New construction options.
พิมพ์บอกมาด้วยฮะห้ามออกคีย์ล็อบ
Construction complete.
พบกับอะไรนะ จังไรทีม
จังไรทีม
Rally point established.
พิมพ์บอกมาเร็วห้ามออกคีย์ล็อบเดี๋ยวแหลก
Construction options.
โนคีล็อบโนแล
ใช่
Unit ready. Unit promoted.
ของหลังบ้าน
เปลี่ยนงี้ป่าวะ
ไม่รู้
Unit promoted. Construction complete. Building. New construction options.
โอ้ได้3บ้างเหมือนกันเลยเว้ย
Unit lost.
โอ้โหมันรีกูเฉื่อยไม่มันเลยไม่บูทเลยอ่ะ
เออ
ล่างสุดใครว่าล่างสุด
เล่นแม่งไม่สะใจเลยอ่ะ
ผม โอ้โหกล่องมี3กล่องขอกล่องหนึ่งก็ไม่ได้ไหม
Construction complete.
รู้ได้ไงผมจะพูดเรื่องกล่อง
New construction options.
โอ้โห
Unit lost. Building.
ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งจากกล่องโอ้โหกล่องบ้านผมมี5กล่องอ่ะ
ขอกล่องหนึ่ง
เอาไปเอาเลย
อวดเดี๋ยวเว้ยมีการอวดกล่องกันด้วย
มาพูดเล่น
Unit speed upgraded.
เว้ย
Unit ready.
กล่องเยอะเกิน
Unit firepower upgraded.
ใครสีแดงวะ
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูอยากได้เปิดโลกไม่เปิดให้กูสักที
Construction complete. Building.
นี่บุกชนะแล้วนะเนี่ย
ไอ้หัวมุมห้องไอ้หัวมุมข้างบนผมมันคืออะไรวะ
Unit ready.
ไม่รู้อ่ะ
มันเห็นฐานอยู่นะไม่รู้คืออะไร
เอา engineer ไปยึดดิ
ไอ้เหี้ยได้เลยพยาบาล
เออมันยึดได้ป่าวะ
ยึดได้เอา engineer ไปยึดดิ
มันไม่ได้หรอกมันเป็นมันไม่เป็นไม่มันไม่มีให้มันกดไม่ได้
ยึดได้ยึดเสร็จ
Unit ready.
ยึดเสร็จปุ๊บมันจะเปิด map วิ่งออกข้างหลังไปโผล่หลังบ้านมันได้เลย
Low power. Building.
โอ้ได้ละเปิดโลกกูละชิบหายแล้วแล้วก็เทียร์ไว้
Unit speed upgraded.
แล้วก็เทียมมี 4ตัว
โชคดี
Construction complete.
6แล้วหรอ
Building. Unit ready. Construction complete.
โอ้ฟอร์เทสมาแล้ว
อยู่คันเดียว
Building.
ฟอร์เทสสีน้ำเงิน
ก็นั่นแหละ มีอยู่คันเดียว
Unit ready. Construction complete.
มันเจอที่นี่วะ
Cannot deploy here.
ขึ้น3บ้างวะ
Unit armor upgraded. On hold. Cancelled.
เอาละรถแรก
Unit ready.
นี่เป็นครั้งแรกนะที่เล่นเรคูแล้วเก็บว่างเก็บกล่องนะ ติไม่เคยเก็บกล่องเลยเนี่ยเรคูเนี่ย
ครั้งแรกที่มันมีกล่องให้เก็บด้วยวะ
สร้าง สร้างช้าไม่หรอกมันสร้างช้ามัน ว่างไงเข้าใจไหมปกติมันเร็วปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดมันไม่เลยไม่
Unit ready.
ว่างทำอะไรอะ
Construction complete.
ใช่ใช่ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
เออ
On hold.
ผิดอะพี่อะผิดอะ
Cancelled.
สร้างไม่ดู balance เลย
Unit ready. Building.
Waiting order.
Unit ready.
Confirmed. Waiting order. Changing position.
Ready for launch. Construction complete. Unit ready.
ไอ้
Building.
เรียบร้อย
เหี้ย
New construction options.
ล่วงไป เลย
Unit ready.
Rockets fueled and ready. Sending airmail. Armed ลูกพี่ผมเป็นไงลูกพี่ผม Rockets fueled and ready. Warhead clear the air. Do you have a plan?
I'll carry out
Our ally is under attack.
เครื่องบินมาใครวะ
Ready.
Do you have a plan?
Construction complete.
Let's clear the air.
New construction options.
จะมาเล่นคืนไงเครื่องบิน
Our ally is under attack.
Maneuvering. เอ้ย ย้อยอะไรมาย้อยใส่ผมทำไมเนี่ย
<laughs>
บ้าเปล่าสีแดงอ่ะ
Unit ready.
Waiting order. Location confirmed. Ready. Waiting order.
Mobile construction center. Relocating.
Unit ready.
MCV reporting in.
Construction complete. Building.
Ready. Waiting order.
Unit ready.
Location confirmed.
What is the mission?
Spy plane ready. Construction complete.
โอ้โหมันยิงเร็วใช่ ไหมวะ
Ore miner under attack.
เรียบร้อย
Unit ready. New construction options.
ลูกพี่ผมนี่แม่งสุดยอดจริง
On hold. Building.
Waiting order. Reporting. Moving.
Making Russia proud.
โอ้สีอะไรวะเมื่อกี้สีชมพูได้ฐานแม่ยูริ
Construction complete. Building.
มันทิ้งอะไรกูวะเนี่ย
Unit ready.
Vehicle reporting.
Unit promoted.
ใส่อะไรวะ
Location confirmed.
แลบ
Ready for deployment. Ready. Relocating. Location confirmed.
ก็ว่างนะมาทิ้งแลบคุณเนี่ย
Nothing can stop us.
Construction complete.
Building the Soviet Empire.
Cannot deploy
Materials.
Cannot deploy here.
โอ้ผมเริ่มสร้างแก๊ปให้สีแดงสีแดงใครอะ
Building.
พี่หมวด
หมด
Mobile construction center. Moving construction.
New rally point established.
War is
Unit ready.
หมวดเล่นมอลเลตด้วยเหรอ
Center.
Ready.
Construction complete. Unit ready.
ไอ้สีม่วงนี่ไข่ที่หมวดเนี่ย
เออ
Building.
สีม่วงผม
แดงอะท็อป
เออใช่ใช่
MCV
ดูผิดดูผิด
As quickly as possible.
Moving. Waiting order. Moving.
Construction complete.
Mobile construction center.
พี่หมวดปิดไมค์แล้วเว้ย
คานนี่พวกเกียนี่เว้ยบนนี่อะไรกันอยู่เนี่ย
โม โมโหไอ้เหี้ยกูเล่นเกมหากูอยู่ชายหาด
MCV
เออ
reporting in.
เออ
Building.
ใครวะเหี้ยเลวเนี่ย
กูก็นั่งเล่นเกมกูอยู่ดีๆ
New rally
มาอยู่หาดไหนหาดไหนกูก็งงตั้งนาน
ยังไม่รู้ตัวเอง
Construction complete. Building.
โมโหอะ
Unit ready. Construction complete.
บินอย่างเดียวแก๊ปเกือบไม่สร้างเลยเว้ย
Unit ready.
Let's clear the air. Making track
Ready. Vehicle reporting.
Unit speed upgraded.
เอาแล้วเว้ย
Ore miner under attack.
มาเว้ย
Lost.
เหี้ยนี่แม่งเก็บแร่ไกล
มาเว้ยโอ้เอาเรื่องเว้ย
Unit lost.
ฟอร์เทสมันใส่ GI มา
Under attack. Unit lost. Unit ready. On hold. Unit lost.
Unit lost. Building. Unit ready. On hold. Unit lost. Ore miner under attack. Unit ready.
ยิงรถแร่ยิงรถแร่ไอ้เหี้ยมาเป็นฝูงเลย
เออ
มีแคนนอนไม่ต้องกลัว
Building. Unit lost. Ore miner under attack. Unit lost.
แต่มาได้เว้ย
New rally point established.
แต่ของผม
Construction complete. Unit lost. Ore miner under attack. Unit armor upgraded.
ตังแม่งเป็นแสนเลยเว้ย
Unit ready.
เออแบบเดียว
Building. Unit
มีเผลอแป๊บเดียวด้วย
Construction complete. Unit ready. Our ally is under attack. Unit ready.
เปิดตึกข้างบนแล้วเว้ย
Building. New rally
มาแล้วเว้ยแม่งหยับเว้ยแม่งหยับแล้วเว้ย
Unit ready.
อะไรหยับ
เว้ยหยับเว้ยข้างบนเว้ยข้างบนเว้ยหยับเว้ย
ตัวเองมีไปซึ่งผมไม่รู้ทำไมกูทำไม
ไม่ได้กลัวแค่บอกเฉยๆที่บอกเฉยๆเนี่ย
Building.
อ๋อ
เออ
เขาเก็บไว้ยูริข้างหลัง
แล้ว
ไม่ต้องเสือกใช่ไหม
ใช่
บอกกูทำไมประมาณนั้นนะ
Unit speed upgraded. Unit ready.
แต่นี้ไม่มีแก๊ป
Primary building selected.
Looking for clearing.
Unit ready. Building.
Where shall we make
New construction options.
Making tracks. Ready, comrade.
Unit ready.
What is the mission?
Construction complete. Unit ready. Building. New rally point established.
What is the mission?
Primary building selected. Construction complete.
All systems operational. Do you have a plan? I'll carry out the operation.
Unit speed upgraded.
Ready, sir.
Unit ready.
Commander. Packed up and ready.
New construction options. Unit ready. Building.
Airborne artillery. We've got the big gun.
Construction complete.
Looking for clearing.
Unit ready. Unit ready.
Making Russia strong. We've got the big gun.
อะไร
Transporting siege weapon.
ตลกไอ้นี่มันก็เอาไปซื้อมาจอดใกล้ๆโดนแคนนอนยิง
Building. Construction complete.
จอดทำไมวะ
Our ally is under attack. Unit ready. Cannot deploy
เข้ามาไม่ทันยิงหายหมดแล้ว
New construction options. Ore miner under attack. Unit ready.
ตรงนี้เดี๋ยวก็ออก
Construction complete. Unit ready.
New construction options.
Maneuvering.
Building. Unit ready.
ไม่เบเกิลมาไม่ใช่เบเกิลหรอกเครื่องบินธรรมดา
Construction complete.
เป็น เก๋
Our ally is under attack.
เออ
Unit ready. New construction options. Unit promoted. Unit ready.
ไม่เห็นได้ยังไง
Unit promoted.
Building.
Unit promoted. Building. Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
เราเล่น robot tank วะ
Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
Do you have a plan? What is the mission?
โอ้ข้างบนเทพนีโออยู่
Ready for deployment. Looking for
รู้ได้ไงยังไม่เห็นเลยแม่งมีอะไรมั่งไง
We've got the big gun.
ปลิ้นออกมาละเพียบไปทำไง
What is the mission?
ไม่ต้องห่วง
หมวดก็มาไม่ทันอยู่ทะเล
Let's take over the area. Airborne artillery. Transporting siege weapons.
แคนนอนสัก20กระบอกให้
Operational. Airspeed to maximum.
Unit ready. Unit lost.
แพดไว้ข้างหน้าสิ
Airborne artillery.
Unit
เอาจบให้เนี่ยตรงแร่โล่งๆอ่ะ
New rally point established. Unit ready.
Personnel carrier ready. I'll carry out the operation. Ready for deployment.
ต่อไฟไปดิ
Unit
บ้าเขาต่อไฟมันเข้า spy เข้าเลย
ต่ออย่างอื่นก็ได้เอา
เอออย่างเงี้ยเขาท่า
Unit promoted. Unit ready.
Airborne artillery. Ready for deployment.
Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
What is the mission?
นั่งเล่นที่ไม้เว้ยโมโหโมโหเข้ามาแล้วโมโหแล้ว
Unit lost.
บ้านเดี๋ยวกรมป่าไม้
เลี่ยม
Unit ready.
แล้วก็ออกเกม
ร้อยธนงทงถวยแล้ว
Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit promoted.
โอ้ยเฮียแล้วก็เทีย
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Airborne artillery weapons operational.
Player defeated. Unit ready. Unit lost. Player defeated.
โอ้ ยังไม่ทันมันเลย
Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
เก็บเร็วเก็บข้างบนของเร็วอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
Unit promoted.
นี่เหรอนักบินนี่เหรอ
Unit promoted.
นี่เหรอนักบิน
Unit promoted. Unit promoted. Player defeated.
Do you have a plan?
Player defeated. You are victorious.
โหมาช่วยไม่ทันว่ะ